สวัสดีทุกท่าน อันนี้เป็นรีวิวผลการทดสอบแบตเตอรี่ ลิเธียม ยี่ห้อไมโครวาส รุ่น MPCO ขนาด 15Ah ก็ อย่างแรกก็คือผมซื้อมันมา แล้วผมอยากรู้ว่าไอ้แบตตัวเนี้ยความจุ ในการที่จะเอามาใช้งานน่ะ มันจะได้สักเท่าไหร่ คือความจุที่จะเอามาใช้งานจริงๆอ่ะไม่ได้แบบดึงโหดจนแบบแบตหมดเหลือ 0% หรือว่าชาร์จจนเต็มปิ่ม 100% คงใช้งานจริงผมคงไม่ได้ทำขนาดนั้น ผมเอาแค่แบบ ช่วงโวลต์ที่มันทำงาน ก็อยากรู้ว่ามันจะมีประสิทธิภาพเก็บพลังงานได้สักเท่าไหร่ เริ่มแรกก็ซื้อมันมา 7 เซลล์ ซื้อมันมาเสร็จก็เอามันมาคายประจุ คายประจุออกจนเหลือเซลล์ละประมาณ 2.8 2.9 โวลต์ แรงดันรวมตกเหลือประมาณไม่ถึง 20 โวลต์ ประมาณ 19.5 19.8 โวลต์ ก็ถือว่า discharge หมดละ แล้วก็เอามันมาขนาน จับทั้ง 7 ก้อนเนี้ยมาขนานกัน แล้วก็ทำ balance charge ค่อยๆชาร์จไป ชาร์จไปประมาณ 10 กว่าชั่วโมง จนแรงดันมันขึ้นมาที่ 4.1 4.2 โวลต์ ผมถือว่ามัน เต็มละ มันอาจจะได้มากกว่านี้แต่สำหรับผมใช้งานเอาเท่านี้พอ พอแรงดันมันขึ้นไปถึง 4.2 4.1 4.2 โวลต์แล้วใช่ไหม ก็ เอามันมา discharge คายประจุ เอามันมาคายประจุก็คือเอามันมาต่ออนุกรมกัน แรงดัน มันก็จะขึ้นไปที่ 28 29 โวลต์ ก็ถือว่าโอเค เต็มละ วิธีการคายประจุก็คือ จะเอามันมาต่อผ่าน DC to DC Boost Converter เพื่ออัพแรงดันขึ้นมาให้ ต้มน้ำให้ร้อน ซึ่งคายไปสักพักหนึ่งก็เล่นเอาน้ำในกาเดือด ถึงขั้นต้องเปลี่ยนน้ำ เพราะว่าน้ำมันเดือด อ่ะเนี่ยเวลาคายประจุมันก็จะ คายประจุพยายามให้กระแสคงที่อยู่ที่ 5 แอมป์ คายไปเรื่อยๆ จนแรงดัน รวมแบตเนี่ยเริ่มจะต่ำกว่า 20 ไอตัว boost converter มันก็จะ ตัด อันเนี้ยเดี๋ยวคายไปสักพักมันก็จะตัดแล้วพอแบตมันหมดแล้ว พอคายไปเรื่อยๆเนี่ยจนแบตแต่ละเซลล์เนี่ยเหลือแรงดันที่เนี่ย 2.83 2.85 2.85 2.86 2.82 เนี่ย คลายไป แล้วก็จับเวลา เนี่ย boost converter มันจะเริ่มตัดแล้วเห็นปะมันแดงละแรงดันจะเริ่มตกต่ำกว่า 20ละพอ ก็จับเวลาในการคายประจุที่กระแส 5 แอมป์ใช้เวลาไปประมาณ 2 ชั่วโมง แล้วก็ข้อดีจากที่นั่งสังเกตนะ ข้อดีของแบตชนิดเนี้ยคืออาจจะเป็นข้อเสียหรือข้อดีก็ไม่รู้ แต่สำหรับผมผมถือว่ามันเป็นข้อดี คือแรงดันมันไม่ได้แข็งเหมือนลิเธียมฟอสเฟต คือลิเธียมฟอสเฟตวัดยังไงก็ 3.3 3.3 3.2 อยู่งั้นอ่ะ แต่พอหมดปุ๊บมันจะตกวูบเลย แต่ไอ้ตัวนี้ไม่ใช่ ไอ้ตัวนี้แรงดันมันจะค่อยๆลดลง จาก 4.2 4.1 4.0 3.9 3.8 มันจะค่อยๆลดลงลดลงลดลง มันเป็นข้อดีคือทำให้เรารู้ว่าแบตเนี่ยมันเหลือความจุประมาณเท่าไหร่ แต่ถ้าลิเธียมฟอสเฟตคือวัดยังไงก็ 3.2 3.3 คือไม่รู้เลยมันจะหมดหรือยัง แต่อันนี้แรงดันมันค่อยๆลงค่อยๆลง ตัวเลขของไอ้ cell meter มันจะค่อยๆลดลงทีละหน่อยทีละหน่อยทีละหน่อยก็เลยสำหรับผมถือว่าเป็นเรื่องดี แต่สำหรับลิเธียมฟอสเฟตเขาก็บอกว่าข้อดีของเขาคือโวลต์แข็งก็เป็นข้อดีของเขา โอเค ก็ discharge ไป 2 ชั่วโมง ปล่อยกระแสประมาณ 5 แอมป์ 2 ชั่วโมง ก็จะได้ประสิทธิภาพออกมาตามนี้ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นการรีวิวแบบบ้านๆของผมนะ ผมจะใช้แรงดันที่ช่วงเนี้ยคือประมาณ 2.85 จนถึง 4.2 ซึ่งจริงๆมันอาจจะใช้ได้ลึกกว่านี้หรือชาร์จได้มากกว่านี้ ก็ไม่เป็นไร เราเอาเท่านี้แหละถนอมแบตไว้ มันก็จะเป็นประมาณนี้ คือชาร์จได้ discharge ไปที่ 5 แอมป์ 2 ชั่วโมงใช่ไหม ก็คือตีถ้าว่าเป็น 10 แอมป์ ในเอกสารระบุว่า 15 แอมป์ ก็ได้ประสิทธิภาพมาที่ประมาณ 66.6% อาจจะประมาณถึง 70% สำหรับความสูญเสียในการทดลอง ก็แบตชุดนี้ก็ไม่ได้ถือว่าแพงมาก แล้วก็ชอบที่มันเล็กเบาดี ก็เป็นอันจบรีวิว